สวัสดีอีกหนึ่งวันกับเพชรพญาแลฟาร์มครับ อ่าหลังจากเมื่อวานนะครับผมอัพคลิปไป เมื่อเช้า สองคลิปนะ อันนี้มาถ่ายต่อเนื่องนะครับ ก็รวมคลิปไว้แล้วมาลงให้ชมกัน หลังจากเมื่อวานนะครับคลิปล่าสุดนะครับคลิปล่าสุดของเห็ดฟางโรงเรือน อ่าเมื่อวานเจริญเติบโตได้ ค่อนข้างนิดหน่อยนะ ก็วันนี้พามาชมอีกหนึ่งวันครับผ่านไปหนึ่งวันเห็ดฟางโรงเรือนกากดินล้วนของเราเป็นแบบไหนบ้าง นี่ครับดอกเห็ดโรงเรือนกากดิน ล้วนๆที่ทำการหมักวัสดุเพาะได้ที่นะครับ ก็จะมีลักษณะดอกประมาณนี้ ก็ มีฝั่งนี้แหละครับที่ผมบอกว่าออกได้ไวกว่า แล้วก็ ดอกค่อนข้างสวยแล้วก็ออกดกเลย เนี่ยครับ ก็คอยมาชมว่า ความโตของเขาจะได้ขนาดไหนวันนี้ที่มาถ่ายนะครับคือผมจะทำการให้น้ำดอกคือรุ่นที่ออกมาประมาณนี้เราสามารถให้น้ำได้แล้วนะครับ เราสามารถให้น้ำดอกเห็ดได้เลยนะไม่ต้องไปห่วงดอกเล็กๆแบบนี้ที่เขาจะยุบไม่ยุบนะครับปล่อยผ่านเลยเพราะว่าเราจะต้องการ ดอกใหญ่นะครับเราต้องการเห็ดดอกใหญ่ดอกสวยเพื่อทำการส่งตลาด อันนี้ก็จะเป็นแผงตรงกลางนะครับ ในโซนนี้ก็กำลังติดเม็ดติดอะไรมานะครับ ในแผงนี้นะครับผมก็จะทำการเลือกรถ ในเฉพาะบางจุดนะครับ อย่างจุดเนี้ยนะครับผมก็จะไม่ทำการรดน้ำนะ ที่กำลังติดเม็ดนะครับไม่ทำการรดน้ำแต่จะทำการลดก็คือในโซนที่ดอกเขา ค่อนข้างโตแล้วแบบนี้ครับ ในจุดนี้ผมจะทำการรดน้ำนะเนี่ยครับ ที่อยู่ ดอกประมาณดกๆแบบนี้ครับ แบบนี้จะทำการรดน้ำ นี่ครับที่เป็นดกๆแบบนี้ครับถ้าดกเกินไปนะครับแล้วเขาไม่ยุบไปเลยดอกเขาจะไม่สมบูรณ์ดอกเขาจะ เล็กนะครับ ดอกเขาจะเล็กไป แล้วก็ทำการรดน้ำนะครับพ่นน้ำเพื่อให้ดอกที่ไม่แข็งแรงนะครับยุบไปแล้วก็เป็นดอกใหญ่ที่เจริญเติบโตขึ้นมา มาดูข้างล่างครับ ข้างล่างก็จะฝั่งนี้ก็จะออกแบบนี้เลย ตรงข้ามจากฝั่งนู้นนะ ดอกก็จะ ทรงแป้นๆหนาๆลักษณะดอกนะครับมีขนขึ้นบ้างนิดหน่อยแสดงว่า อากาศยังไม่พอนะครับนี่คือลักษณะดอกที่ ที่บ่งบอกว่า อากาศฉันไม่พอนะฉันต้องการอากาศเพิ่มคือเขาจะมีขนไลๆขึ้น แต่ดอกนี้นะครับเขาไม่มีนะครับ ดอกนี้เขาไม่มีแสดงว่าอากาศโซนนี้พอก็แสดงว่าในบางจุดบางพื้นที่มันอาจจะอับอากาศไปบ้างนะครับดอกอาจจะมีขนขึ้นมาบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับดูส่วนมากเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องขนก็ปล่อย ส่วนชั้นบนนะครับกำลังติดเม็ด นี่ ออกไม่พร้อมกันนะครับแต่ว่าก็ถือว่าใกล้เคียงใกล้เคียงนะครับ ด้านบนก็ จะเริ่มเริ่มทยอยมากันแล้วนะ นี่ด้านบนครับ ลักษณะเห็ดดอกใหญ่เป็นอย่างไรนะ เห็ดดอกใหญ่ก็จะทรงฐานกว้างๆหน่อยครับ หัวแบนๆแป้นๆหัวแบนๆแป้นๆนี่คือลักษณะเห็ดดอกที่เขาจะโตนะ เนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นชั้นบน เดี๋ยวว่าไม่อัปเดตให้เลยมีมีท่านหนึ่งบอกว่า ทำเห็ดฟางกากดินล้วนไม่เห็นอัปเดตให้ชมบ้างเลยออกเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้มาอัปเดตดอกเห็ดให้ชมนะครับ ใต้แผงก็มีนะใต้แผงก็ออกครับ อันนี้คือดอกเห็ด เชื้อเห็ดฟางเพชรพญาแลของเราออกดีนะครับดอกสวยดอกแป้นงามนะ บวกกับการดูแลเข้าไปนะครับเนี่ยมันเริ่มแห้งเห็นไหมครับ พอพอตรงนี้เริ่มแห้งนะแต่ดอกเห็ดเขาโตได้อยู่เพราะว่าความชื้นด้านในมีทีนี้เราจะมาเร่งให้เห็ดมันโตมันมีน้ำกินนะครับคือตอนนี้เขากระหายน้ำเหมือนเราแหละเปรียบเทียบก็คืออุ้ยฉันกระหายน้ำแล้วนะ ฉันหิวน้ำแล้วนะ <laughs> ทีนี้เราจะมาทำการให้น้ำให้ความชื้นหน้าชั้นกันเนี่ยแผงเนี้ยผมไม่สนนะตรงนั้นจะเกิดไม่เกิดนะครับเนี่ยแต่ส่วนมากเขาออกมาแบบนี้แล้ว ผมจะทำการลดให้หมดเลยนะครับลดให้หมดเลยแล้วมาดูผลลัพธ์กันเลยดูกับตาเลยว่าสิ่งที่ผมบอกเนี่ยว่าไม่ต้องไปกลัวดอกยุบนะ เอาให้เห็ดดอกมันโตเอาดอกที่สวยๆเนี่ยคอยดูนะครับว่าแผงเนี้ยพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงนะจะเป็นยังไง กับหลายคนที่เป็นมือใหม่โดยเฉพาะมือใหม่ไม่กล้ารดน้ำกลัวนะครับกลัวเห็ดยุบกลัวเห็ดหายนะ เนี่ยอ่ะแต่เฉพาะชั้นนี้นะครับผมก็จะลดแถบฝั่งเนี้ยนะเห็นไหมครับเพราะว่าดอกเห็ดมันมีอยู่ฝั่งฝั่งที่มีแดดนะครับผมจะลดน้ำฝั่งนี้แต่ฝั่งนู้นดอกมันเพิ่งขึ้นนะครับเพิ่งมีเป็นดอกลายเล็กๆนะผมปล่อยไว้ก่อน ถ้าเป็นดอกลักษณะเล็กๆแบบนี้เยอะๆเนี่ยนะครับ เนี่ยเพิ่งไล่ขึ้นมาเนี่ยผมปล่อยไว้ก่อนอย่าเพิ่งลด ไม่ใช่ว่าเปิดโรงเรือนมาชั้นไหนสภาพแบบไหน อ่าบางชั้นดอกยังไม่เยอะบางชั้นดอกเล็กๆอยู่เกินไปลดหมดเลยไม่ใช่นะเราต้องดูพื้นที่ด้วยว่าตรงไหนลดได้ลดไม่ได้นะ อย่างฝั่งนี้ชั้นนี้นะครับ ความชื้นก็พอเห็ดที่จะเจริญเติบโตได้ครับ ปล่อยไปก่อนนะปล่อยเขาไปก่อนอย่าเพิ่งไปแตะต้องเขาฝั่งนี้ปล่อยไปก่อนนะครับเนี่ย ชั้นนี้ก็มีอาการบ้าใยแสดงว่าเขาบ่งบอกว่าเขาร้อนอยู่นะครับเขาร้อนอยู่ ก็อย่าไปเพิ่งทำอะไรเขาก็ปล่อยเขาไปก่อนนะครับเขาจะเกิดแบบไหนก็เรื่องของเขานะเพราะว่าส่วนมากของเรามันออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเขาก็คงตามมาทีหลังอาจจะออกเป็นแผงสุดท้ายนะอาจจะออกเป็นดอกใหญ่ๆลูกเป้งๆมาเลยอาจจะไม่ดกนะออกจากออกลูกสวยลูกใหญ่มา อ่ะก็จะเป็นในลักษณะสไตล์ของเห็ดออกช้านะครับบางทีเขาเจอปัญหา บางจุดบางอย่างนะครับ เราก็ ค่อยๆสังเกตไปว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร ถ้ามีอาการบ้ายายใยเดินแบบนี้นะ ถึงเราจะทิ่มไปแล้วรู้สึกเย็นเนี่ย แต่แต่ในชั้นเพาะเขาฟ้องอยู่แล้วว่าการถ่ายอากาศระหว่างชั้นของเขา มันทำให้เขามีความร้อนที่ทำให้เส้นใยมันเดินฟูขึ้นมานะครับ แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะติดเม็ดก็ปล่อยเขาไปก่อน แต่ระวังอาการบ้าใย แต่อาการบ้าใยถ้าดูแลดีๆ เห็ดก็ออกสวยนะ ก็ เอาคาดเอาอะไรขูดขูดขูดนะครับ แต่นี้ผมไม่ได้ขูดหรอกเพราะว่าสภาพวัสดุพอเริ่มเริ่มเริ่มจะอยู่ที่อยู่ตัวแล้ว เนี่ยครับ อีกฝั่งหนึ่งนะ ดอกก็มานะครับนี่ ดอกมาเริ่มมานะ นี่ครับ เชื้อ เชื้อล็อตเดียวกันชุดเดียวกัน แต่ออกไม่เหมือนกัน เพราะอะไรนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นเชื้อไม่ดีหรืออะไรนะ แต่มันอยู่กับสภาพแวดล้อมกับสภาพอากาศของแต่ละพื้นที่แต่ละโรงเรือนด้วย ไม่ใช่ว่า หว่านในโรงเรือนเดียวกัน เทียบเคียงเชื้อกัน หว่านคนละฝั่งแค่นี้การออกดอกยังไม่เหมือนกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันอยู่กับองศาโคจรของดวงอาทิตย์นะครับ กับสภาพอากาศผมบอกเลยว่าสำคัญมากนะครับ แล้วเราก็มาดูแลเรื่องการสร้างโรงเรือนให้รักษาสภาพแวดล้อมให้ดี การดูแลให้ดี การควบคุมที่ดีนะครับ เชื้อที่ดี เชื้อที่ดีมีประโยชน์อะไร เชื้อ เชื้อที่ดี เชื้อที่แข็งแรงนะครับ มันยืนระยะเวลาได้นะครับ มันช่วย มัน มัน มันสู้กับพวกเชื้อราที่เป็นศัตรูเห็ดได้ดีกว่า ความแข็งแรงทนต่อสภาพอากาศที่ยืนยาวกว่า พอสภาพอากาศกลับคืนมา เห็ดก็ยังสามารถติดเม็ดได้ดีเหมือนเดิมนะครับ นี่คือความสำคัญของการเลือกเชื้อที่ไม่ใช่แค่ว่าเห็นเส้นใยแล้วจะซื้อนะครับ อ่า หลายคนว่าแค่เส้นใยซื้อได้หมดใช้ได้หมดใช้ได้ครับออกครับ แต่ว่าผลผลิตที่มันจะตอบกลับมาล่ะ มันจะคุ้มทุนเราไหม นั่นคือผลลัพธ์ของคำว่าการเลือกเชื้อที่ดีนะครับ การเลือกเชื้อที่ เราเข้าใจแล้วก็แมทนะครับ เพราะฉะนั้นการทำเชื้อถึงมีความสำคัญมากนะครับ ผมถึงให้ความสำคัญกับการใช้เชื้อเป็นอย่างมากนะครับ บางตัวเชื้อออกไวครับ เก็บได้ไว แล้วก็หายไวก็มี บางตัวออกไวดอกดีดอกสวย ก็มีนะครับ บางตัวออกช้าแต่ดอกดีดอกสวย ผลผลิตดีน้ำหนักดีก็มีนะครับ ก็ ไปศึกษาเรียนรู้กันเอานะครับ ว่าจะไว้ใจเจ้าไหนใช้ตัวไหนนะครับ แต่โรงนี้เป็นเป็นเชื้อเห็ดฟางทางฟาร์มขายอยู่ แล้วก็เป็นตัวทางฟาร์มที่ผลิตใช้เองนะครับ ชื่อว่าเชื้อเห็ดฟางเพชรพญาแลจากเมืองชัยภูมินะครับ ก้อนละสิบบาทนะ หน้าฟาร์มก้อนละสิบบาทนะครับ ถ้าจะส่งนะครับ ยี่สิบ ก้อนขึ้นไปตกก้อน สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์นะครับ รวมค่าจัดส่งแล้ว ร้อยก้อนขึ้นไปก้อนละสิบเก้าบาทนะครับก็ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนะครับหรือแอดไลน์ตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะทีนี้เดี๋ยวพาไปรดน้ำนะครับเดี๋ยวผมเอาน้ำใส่ อ่าใส่ถังพ่นละอองสเปรย์ไว้แล้วแหละน้ำก็เอาน้ำในบ่อนี่แหละไม่ต้องอะไรมากไม่ไม่ต้องผสมฮอร์โมนฮอร์โมนอะไรแล้ว อ่ะผมบอกแล้วว่าผมใช้ต้นทุนต่ำผมไม่ผสมอะไรทั้งนั้นน้ำเปล่าเลยน้ำในบ่อนะครับก็อย่างที่บอกครับทุนลงนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ บาทครับไปรดน้ำกันครับ อ่ะทีนี้เรามารดน้ำกันนะครับ ก็เปิดก่อนเลย เปิดก่อนเลยเนี่ยนะครับ เปิดละอองน้ำ แล้วก็ไล่เลยนะครับเนี่ยฉีดแบบนี้เลย กลัวยุบไหม ไม่ต้องกลัวครับใส่เลยแบบนี้ แบบนี้เลยนะครับให้ความชื้นดอกเขาแบบนี้เลย เราลดทำไมลดก็เพื่อต้องการให้เขายุบครับดอกที่เขาไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรงเราถึงต้องทำแบบนี้ ถ้าเราไม่อยากให้เขายุบเราจะไม่แตะต้องนะครับ นี่คือการ เลือกดอกเห็ดนะครับคัดไซส์เห็ด นะเพื่อเอาดอกที่ดีนะครับเอาดอกที่สวยเนี่ยโซนนี้ผมก็ลดแบบนี้ เนี่ยนะครับเห็นไหม แบบนี้เลยนะครับ ให้ความชื้นแบบนี้เนี่ย แล้วดอกเห็ดที่ ที่ดอกสวยๆเขาจะเขาจะโตได้นะครับเขาจะโตได้เนี่ย น้ำก็ติดดอกไปแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมเดินเข้าด้านนี้ก่อน ทั้งถ่ายทั้งฉีด <laughs> วันนี้ อ่ะไม่เป็นไรนะครับเพื่อท่านผู้ชม อดทนดูกันแล้วกันนะครับมุมกล้องอาจไม่สวยหรอกฟังสาระเอานะครับ นะ ไม่ใช่นักถ่ายวิดีโอตัวยงมืออาชีพ นะ ทำคอนเทนต์ไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ว่า เอาวิธีที่มันไปใช้ได้แล้วกันนะครับ ดูวิธีที่มันไปใช้ได้กับฟาร์มเรานะครับ ว่าผมทำอะไรบ้างนะ กับทฤษฎีที่ผมบอกอะนะหลายคนว่าทฤษฎีไม่สำคัญ นะปฏิบัติสำคัญกว่า นะครับแต่การปฏิบัติที่ไม่มีทฤษฎีเลยไม่มีแนวทางเลยก็ล่มมาหลายเจ้าเหมือนกันนะครับการเอาแต่ทฤษฎีไม่เอาปฏิบัติเลยก็เจ๊งมาหลายเจ้าเหมือนกันเพราะฉะนั้นเอาทฤษฎีมาปฏิบัติแล้วปรับใช้ นะครับเอาแนวทางมาทำแล้วปรับใช้ให้แมทกับเรานะครับ ชีวิตคนเราคือความยืดหยุ่นครับการทำงานคือความยืดหยุ่นครับไม่ไม่มีคำว่าตายตัวเพราะมันไม่ใช่ใช่สูตรคำนวณตามทางคณิตศาสตร์หรือฟิสิกส์นะครับเราไม่ใช่เหล็กใช่ขางครับที่จะแข็งได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อ่าขนาดเหล็กโดนไฟมันยังงอครับคนเรามันต้องยืดหยุ่นเป็นนะครับเรื่องของการเพาะเห็ดเหมือนกันนะครับเราต้องดูสถานการณ์ดูสภาพแวดล้อมดูหลายๆอย่างนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นความแน่นอนคือความไม่แน่นอนไปรดน้ำมันต่อนะครับ <laughs> นะ รดต่อครับ นี่ครับ รดมาเลย รดมาเลยครับ รดมารดมารดมา ตรงไหนแห้งก็รดมารดมา เนี่ยครับ แค่นี้เอง นะให้ความชื้นก็ประมาณนี้เองครับ ไม่ยากไม่ยาก ทำตามได้ง่ายๆ เดี๋ยวผมจะลดหัวตรงนี้หน่อยหนึ่งนะ ตรงนี้หน่อยหนึ่ง นะ ฝั่งนี้ยังไม่ไม่แตะต้องนะครับไม่แตะต้อง ให้ความชื้นรอบรอบข้างได้แบบนี้ครับ ให้ละอองน้ำเขาปาดแบบนี้ได้เนี่ย ปาดแบบนี้ได้ครับปาดได้ เนี่ยปาดให้ให้ดอกเห็ดเขาได้แบบนี้ครับแต่อย่าไปจี้นะ เขาเรียกว่าให้ความชื้นแบบ ทางอ้อมนะ ให้ความชื้นคือให้ละอองฝอยน้ำเขา ไปตกใส่เอานะ อย่าให้โดยตรงนะครับสำหรับเห็ดที่ดอกที่แบบแบบเล็กอยู่ บางท่านบอกว่า ก็ให้แบบนี้แหละแต่ว่ามันยุบนะ ก็ ความเข้าใจของแต่ละท่านมันไม่เหมือนกันนะ ในการให้น้ำแบบปาดผ่าน เนี่ยแบบนี้ได้ นะครับ ปาดผ่าน อย่าปาดผ่านนะ แค่ให้ละอองละอองฝอยเขาตกนะครับ แค่ละอองฝอยตก ปาดผ่านเนี่ยนะครับแค่นี้ นะครับสำหรับการ ที่แบบ หน้าชั้นแห้งจริงๆแล้วดอกเห็ดแบบเล็กมากนะครับต้องการแบบให้น้ำเราก็ ใช้วิธีปาดผ่านไวๆให้ละอองฝอยมันตกนะครับ แค่นั้นเองนะ ไม่มีอะไรมากแต่ว่าความชื้นในโรงเรือนเนี่ยเราต้องพอครับ อ่ะเห็นไหมสังเกตไอ้น้ำด้านบนนะครับไอ้น้ำเยอะ ก็แสดงว่าความชื้นสัมผัสในโรงเรือนดีอยู่นะครับ แต่กลางวันมันเป็น ผนังปูนอะนะ เราก็ ให้ความชื้นเขาไว้หน่อยกับผนังอะครับ เพราะว่า เวลาเขาร้อนขึ้นมา เขาจะได้ปล่อยความชื้นจากสเปรย์น้ำตรงนี้ของเราออกมานะ นี่ครับ นี่ผมก็ ใกล้จะเสร็จแล้ว สำหรับ การให้น้ำวันนี้นะครับ ประมาณนี้ครับแล้วก็ อีกสักครู่หนึ่งเราก็มาทำการ ปิดประตูโรงเรือนนะครับ ฝั่งตะวันออกผมผมมาสายนะผมไม่เปิดเลยนะครับผมไม่เปิดผมเปิดแต่ทิศที่แบบลมมันไม่โกกนะเปิดแต่ทางทิศตะวันตกนะครับ เพราะลมหนาวมันจะลงทางทิศตะวันตก นะครับก็ทำให้เกิดความชื้นสัมผัสในโรงเรือนไว้ครับ เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวเห็ดเข้ามาเองนะ ไม่ต้องไปกลัวนะครับ มาช้ามาไวไม่ต้องไปวิตกกังวลว่าอุ้ยเห็ดมาช้าเห็ดมาไว นะถ้าดูแลดีนะครับดูแลถูกจังหวะถูกช่วง แล้วก็ ให้ความสำคัญกับเขานะครับ ดูแลดีๆนะ ถ้าเม็ดโตขึ้นมาประมาณนี้สบายใจได้เงินแน่นอนครับ เนี่ยครับ รดน้ำไปเลยนะ เพราะว่าตั้งแต่กระบวนการ ตั้งแต่กระบวนการที่เราทำเห็ดมานะครับ อ่า จนติดเม็ดเนี่ย มัน มันจะมาจบที่ อ่า เห็ดติดเม็ดแล้วชั้นเพาะมันจะเริ่มแห้งค่อนข้าง สัก บ้านผมก็เรียกเติบนึงอะนะครับ พูดแต่ภาษาอีสาน <laughs> จำไม่ได้ว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไร ชั้นเพาะก็จะค่อนข้างแห้งสักเยอะหน่อยนึงนะครับ แต่เห็ดก็ติดเม็ดมาประมาณเนี้ย ก็สเปรย์น้ำเหมือนที่ผมทำเลยนะครับ ให้ความชื้นหน้าชั้นเขากลับมา แล้วบนดอกเห็ดนะครับ ก็จะมีน้ำติดอยู่ประมาณนี้ นี่แหละครับที่เราต้องทำการเปิดอากาศไว้ก่อนนะ ทำการเปิดประตูไว้ก่อน เพื่อเนี่ยเปิดประตูแบบนี้ไว้ก่อน เพื่อทำการให้ความชื้นส่วนเกินเขาออกไปนะครับ ให้ความความชื้นส่วนเกินเขาออกไปก่อนนะ พอความชื้นส่วนเกินเขาออกไปเนี่ยนะครับ แล้วเขาก็ดูดน้ำเข้าดอกเขาแล้ว เดี๋ยวเขาค่อยขยายดอกเขาเองนะ แรกๆเห็ดจะใช้ความชื้นจากวัสดุเพาะนะครับ หลักการของเขาเลย ใช้ความชื้นจากวัสดุเพาะนะครับ เพื่อทำการติดดอกนะ ช่วงนั้นคือเราดูแลความชื้นชั้นเพาะให้ดีนะครับ แต่พอเขาโตขึ้นมาแบบนี้ เขาต้องการความชื้นสัมผัสในอากาศ ความชื้นในวัสดุเพาะบ้างเล็กน้อย แล้วก็ความชื้นจากการให้น้ำฝนตกเหมือนที่เราทำ มันจะทำให้ความชื้นสามตัวเนี่ยทำให้ดอกเห็ดออกมาสวยและได้คุณภาพดีนะครับ เนี่ยนะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวฝั่งเนี้ยถ้าพร้อมเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝั่งนี้ ให้พรุ่งนี้ผมว่าน่าจะเริ่มลดได้นะครับ น่าจะเริ่มลดได้นะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามชมกันครับ คลิปนี้ยาวแล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เพชรพญาแลฟาร์มเห็ดชัยภูมิ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ไว้ครับ มีสาระดีๆมาให้ฟังแน่นอนกับภาพปฏิบัติจริงแบบนี้นะ <laughs> เราไม่มีทฤษฎีอย่างเดียวนะ เราปฏิบัติให้ชม ได้ผลไม่ได้ผลก็จะถ่ายให้ดูนะครับ ผมทำเห็ดออกไม่ออกผมก็ถ่ายให้ดูนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่าจะทำออกทุกรอบนะ ผมก็ออกบ้างไม่ออกบ้าง บางทีก็ออกดีออกสวยเหมือนทุกท่านนั่นแหละนะ แต่เอาแนวคิดนะสำหรับคนที่จะลงทุนใหม่นะครับ หรือใครที่กำลังงมซาวงมทางนะครับ ในการเพาะเห็ดอยู่ว่า จะไปแนวทางไหนการดูแลหลังจากตัดใยแล้ว สภาพเป็นแบบนี้แบบนี้ควรทำอะไร มาดูช่องเรานะครับ สาระไปล้วนๆแน่นอน คลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ